นิดเดียวเข้าประตูเหรอฮะ
นิดเดียวเนี่ยนูนดีเวอร์รออยู่แล้ว
<laughs> เมืองหิมะเข้าไปเลย เอาครับหมายเลข11ขึ้นมา ชมภูมิ อ้าวแล้วลูกนี้แล้ว
เอา
ได้จริงครับ
มาแล้ว
12ครับ
โอ้โหด้านนิติกรครับมาแล้วครับประตูตีไข่แตกของทางด้านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครครับแฟนๆได้เฮบ้างครับนี่ครับ
ครับ เนี่ยครับ
ดูครับลุกขึ้นมาเลยครับ
ลูกนี้ต้องชมการจ่ายทะลุช่องของหมายเลข14ครับวิรยุทธ์ครับ แล้วก็เหมือนจังหวะของ ธนกิจเนี่ยก็จะอ่านบอลตัดมาทีแล้วโดนยิงสวนเข้าไปครับแตะด้วยหลังเท้าสวนเข้าไปครับ1-3ครับ
แม่ ตั้งคำถามอันนี้ตั้งใจใช่ไหมครับ <laughs> แต่นี่แน่เป็นประตูแน่นอนครับ โอ
1-3 ครั้บไล่มาแล้วครับเดี๋ยวดูนะเหลือกี่นาทีครับ
เราจะทันหรือเปล่าล่ะครับจะทันหรือเปล่าล่ะครับ
ว่า 3 นาทีครับ
โอ้ยังมีเวลาครับ
ครับ
ยังพอได้เลยครับโอ้กองเชียร์คึกคักเลยครับแล้วจะมาอีกครั้งหนึ่งเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครยังไงครับให้มาตรงกลางเพื่อนเติมมาแล้วครับมองเพื่อนมาแทงมาตรงกลางจังหวะนี้ล็อกเข้าไปแล้วจิ้มลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแล้วจะโต้กลับขึ้นมาหรือเปล่า
โอ้ โอ้ยาวไปหน่อยครับเดี๋ยวดูจังหวะโต้กลับก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับโอ้โห มันคือ1 วันพันเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ โอ
โอ้โหเนี่ยครั้บมานั่งของท่าข้ามพิทยาคมก็นั่งไม่ติดเหมือนกันครับโดนไล่ขึ้นมา1-3ครับและมีเวลาด้วยครับจังหวะนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ
ชนนภูมิยังไงครับแหมชนนภูมิไม่ได้
เอ้า
วนไปมาไปแล้วก็ใส่ลูกนี้แล้วก็ทุบมาก่อนครับยังไม่ได้ครับซ้ำอีกทีหนึ่งเคลียร์ยังเซฟกับนิสดูเซฟไว้ได้ครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเนี่ยครับ ทิศนุเซฟเสร็จโวยเลยครับทิศนุโวยเพื่อนเลยครับ ว่าโอ้โหโฟกัสหน่อยฮะ โฟกัสหน่อยเพื่อนเลย โอ้ลูกนี้
โอ้ แล้วลุ้นจากเตะมุมครับเหมือนชุบชีวิตครับทางด้านเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครมีพลังแฝงแล้วยังไงครับลูกนี้สกัดทิ้งคืนกลับมานิสนุเตะทิ้งกันมาก่อนครับ
ครับ ครับ
แล้วจะได้ต้องกำลังยังไม่พ้นอะไรเอ้า
ยังไม่พ้น อ้าวและจะโต้กลับครับของท่าข้ามแล้วไปตัดกลับมาได้ครับโอ้เฉลิมพระเกียรติดีจริงๆครับช่วงท้ายเกมดีจริงๆครับแล้วขึ้นมาครับ
โอ้โห และขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้เฉลิมพระเกียรติล็อกเข้าขวาซัดลูกนี้บล็อกไว้ได้ครับแถว 2ยังได้บอลอยู่ครับโอ้โหโอกาสของทางด้านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ครับโอ้โหไม่ต้องคืนกับหลังไปใหม่ครับ
ครับ ขึ้นไปครับออกไปทางด้านขวาครับทันไหมฮะทางด้านชมภูมิเข้าซ้ายครับเข้าซ้ายแล้วคืนให้เพื่อนทางด้านของวิรยุทธ์และตักกลับเข้ามายังเป็นบอลของเฉลิมพระเกียรติครับ ตั้งกันใหม่ครับ ชิรพัฒน์แล้วโดนตัดกลับไปได้ครับ
อ้าว แล้วเหมือน ทางคาพิยาคมตัดบอลได้บ้างครับแล้วรอบนี้โตที่บอลสวยงามผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเพื่อนขยับแล้วจังหวะนี้ให้มาตรงกลางแล้วจับบอลลั่นไปนิดหนึ่งครับยังได้บอลอยู่มีโอกาสได้สองลูกนี้เป็นประตู
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเอาจริงๆครับเอาได้จริงๆครับเอาได้จริงๆครับชมพู
โกล
ชมพูเชงเขมชารีครับอะไรครับเนี่ยไล่มา2-3แล้วครับเฉลิ พระเกียรติสมุทรสาครไล่มาครับจากหมายเลข11ช่วยบอลภูมิมายิงเสียบเสาเข้าไปเลยครับ3-3ครับ
โอ้โหเอาดูครับว่าจะจบแบบไหนครับแล้วมีเวลาช่วงท้ายแล้วครับ
โอ้โหครับ
2-3 ห่างกันแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองครับเปิดมาจังหวะนี้ท่าข้ามวิทยาคมยังไงครับปังขวาอยู่แล้วก็ผู้ตัดสินบอกว่าให้เล่นต่อไปครับ
แล้วเล่นต่อครับช่วงนี้ครับนาทีสุดท้ายแล้วครับนาทีสุดท้ายแล้วขึ้นมาได้จริงครับเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครครับนอกกรอบยกกรอบขวาแล้วไปกลับมาครับติดครับแล้วยังได้ครับยังได้นอกกรอบคืนมันก็สั้นไปหน่อยครับโอ้โหครับนี่คน
แล้วจะโต้กลับขึ้นมาครับท่าข้ามเรียกคมครับขึ้นมาจังหวะนี้ดึงรอนิดหนึ่งครับบอลยังไม่ตายแล้วเล่นมาได้อยู่ครับแล้วเสียบอลท่าข้ามเรียกคม2-1เลือกเลยครับให้มาทางฝั่งซ้ายในกรอบเขตโทษแล้วก็บล็อกไว้ได้ครับ
ติดเซฟครับณัฐกิจยังมีสติครับได้ครับปฏิกิริยากระสองแล้วยังได้ครับในเรื่องของท่าข้าม ทำยังไงครับแล้วหมดแล้วด้วยครับ30 นาทีครับ30 นาทีหมดแล้วครับไม่ของบอลด้วยครับไม่สนใจเหมือนกันครับท่าข้าม โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับไม่ทันครับไม่ทันครับโอนมันจริงๆครับ
โอ้ถ้าเป็นมวยวันก็ 350,000 บาทจากคุณสาตรีสิทธิ์ยอดทองโอ้โห
350,000 บาทคุณชาตรีสิทธิ์ยอดทอง โอ้โหครับคู่นี้มันจริงๆครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครเล่นได้ใจแฟนบอลจริงๆครับแพ้ครับแต่ว่าสุดยอดครับนัดนี้ครับ โดนยิงช่วงครึ่งหลังเยอะไปหน่อยครับไล่ไม่ทันครับโอ้โหครับ
โอ้โหแม่เป็นสกอร์ที่สุดทีเดียวครับมาสนุกช่วงท้ายเกมแล้วครับ
ครับ
นี่ครับประตูความหวังไล่มา 1-3 จากนั้นก็มา 2-3 ครับเป็นทางด้านท่าข้ามพิทยาคมครับเอาชนะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครไปแบบสุดมันในช่วงท้ายครับ
ครับ โอ้
3-2 ครับ
ครับ
ทางด้านท่าข้ามพิทยาคมไปต่อครับ
ได้เข้ารอบไปครับสำหรับทีมวางอะคาเดมี่จากชลบุรีครับ โอ้โหครับ กองเชียร์ผู้ชมถึงผู้บรรยายทีมผู้ชมถึงผู้บรรยายทีมงานทุกท่านขอโอ้ เชิดชูเลยครับ ขอชื่นชมครับเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครครับ จำชื่อนี้ไว้ครับ พวกเขาคือบาซ่านาเกลือครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับช่วงท้ายเกมครับ ไล่มาแล้วครับแต่ว่าไม่ทันครับ มันกว่านี้โอ้โห อย่างที่บอกถ้ามันกว่านี้ก็น้ำมันในปั๊มของ PTT Station แล้วครับ
ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่กองเชียร์นะคนพากย์ก็นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้โหเดี๋ยวแอตเต้ไปพูดคุยครับส่งแอตเต้ไปพูดคุยฮะ
โอ้โห ค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับนี่ขอบคุณน้องๆทุกคนขอขอบคุณน้องๆมากๆครับ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระศรีนครินทร์สมุทร ขอบคุณด้วยหัวใจจริงๆครับ พวกหนูเก่งมากครับ
โอ้โหได้ใจกองเชียร์ไปเต็มๆค่ะ
ชมไฮไลท์กันหน่อยฮะคู่นี้ครับผมอินมากครับคู่นี้ชมไฮไลท์ครับแอดบุ๊คครับ โอ้โหครับทุกคนอินมากๆครับคู่นี้ ทั้งในโซเชียลนี่กระหน่ำครับภาคสนามทีมถ่ายทอดสดทุกท่านครับพี่จักรพันธ์พรใสยังมันเลยครับคู่นี้ครับมาชมมาเชียร์ที่ข้างสนามกันครับ โอ้โหครับนี่ครับ ครึ่งแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะแต่ครึ่งหลังเนี่ยยิงกัน5ลูกล้วนๆครับ
ค่ะ โอ้ในช่วงเวลาแค่15 นาที
ใช่ครับ
โอ้โห เนี่ยแต่ละลูกนี่มันแบบว่าแทบจะดราม่าทุกลูกเลยนะคะ
ครับ โอ้โหครับ ต้องชื่นชมจริงๆครับหัวจิตหัวใจครับ
แล้วถึงแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนเยอะแต่ว่าหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของเขานะโอ้โห
ใช่ครับ นี่ฮะ จังหวะแล้วไล่ขึ้นมาครับโอ้โห นี่ก็จังหวะยิงแล้ว นี่ครับไล่ขึ้นมาแล้วพอดีมันไม่ทันนะครับผู้ชมครับ
ถ้าทันนะ
เดี๋ยวส่งแอตเต้ไปสัมภาษณ์กันครับ
มัน
โอ้โหฮะ มันไหมฮะวันนี้น้องวิว มันมากหายใจแทบไม่ทันเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชยุทธนาครับโค้ชของเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่คุณภาพจริงครับแต่ว่าน่าเสียดายครับเป็นไงบ้างครับโค้ชมองเกมนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ เด็กๆก็ทำหน้าที่ครับได้ดีนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีจังหวะที่ เสียสมาธินะครับ ก็ ทำให้เราผิดพลาดนะครับ ประมาณนี้
เห็นว่าน้องๆชุดนี้ปีหน้ายังเล่นได้อยู่
ครับก็เล่นได้อยู่ประมาณเกือบ10 ตัวนะครับ ก็ปีหน้านะครับก็อยากให้แฟนๆที่ติดตามเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ช่วยให้กำลังใจน้องๆนะครับ ในปีต่อไป ปีนี้ก็พวกเราก็ทำเต็มที่นะครับ ก็ที่ผ่านมาก็ยกเครดิตให้กับผู้บริหารแล้วก็น้องๆ แล้วก็กองเชียร์นะครับ ที่มาเชียร์พวกเราครับผม
ขอบคุณมากครับเจอกันปีหน้าครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครครับผมครับ
นี่คืออาจารย์ยุทธนาเหลืองเจริญครับหัวจิตหัวใจของอาจารย์นักเตะแล้วก็ผู้บริหารของเรียนขอบคุณครับแล้วก็ทางด้านของน้องๆทุกคนครับน้องๆเก่งมากครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหครับ เขามี drive thru ไง
หุยนี่ใครอ่ะ
นี่คือน้องวิวครับโอ้ นี่คือขวัญใจบอลเจ็ดสีตลอดกาลครับไม่ธรรมดาพาเพื่อนมาด้วยครับวันนี้
เอ้ยเดี๋ยวถามหน่อยน้องวิวเชียร์ทีมไหนปีนี้ท่าข้ามเหมือนเดิมไหม
ใช่สิคะนี่เชียร์ผู้รักษาประตูฮะ
น้องวิวอะ
พาเพื่อนมาด้วยนะฮะวันนี้พาเพื่อนมาด้วยใช่ไหม นี
เพื่
่
อนเชียร์ทีมไหนครับเพื่อนเชียร์ทีมไหนหมายเบอร์ไหนเบอร์ไหน
เหมือนกันฮะ เพื่อนเชียร์เบอร์1
อ๋อเบอร์หนึ่งเหมือนกันฮะ
อ๋อ เบอร์11หรือเบอร์1 โอเคน้องวิวครับนี่
นั่นแหละ นี่มาทุกปีนะ
ฝากซิงเกิลด้วยน้องวิวมีซิงเกิลเพลงอยู่เนาะไปหาฟังได้ถูกไหมซิงเกิลเพลงจากน้องวิวครับ
นี่ครับอันนี้คือเขาถ่ายรูปนะคุณไม่ใช่ภาพฟีดนะ
<laughs>
อันนี้เขาถ่ายรูปด้านล่างนะครับ
ใช่ครับคืออย่างนี้ตรงนั้นน่ะที่เราไม่เห็นนะมีตากล้องภาพนิ่งของเพจ C7 AD Sport อยู่แล้วก็น้องวิวก็นิ่งอยู่
ใช่ครับ แหมแล้วไม่ตัดเปลี่ยนเลยนะ
ใช่คุณผู้ชมเขาก็ชอบแหละคุณผู้ชมเขาก็ชอบ นี่ครับ
นี
มาเชียร์
่ อันนี้เชียร์อะไรอ่ะ
ที่บริเวณริมรั้วครับชุดนักศึกษาครับ
น่าจะมากับ
หนูนั่นแหละหนูนั่นแหละหนูนั่นแหละ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
มาด้วยกันผมยาวน่ะ
เฮ้ยเอฟเฟกต์ผมพังแล้วอะ
ทำไมล่ะ พังไงนิ้วคุณรัวขนาดนั้น
<laughs> อ้าวน้องปุ๊กเป็นไงบ้างอยู่ตรงนู้นครับน้องปุ๊กเป็นไงบ้าง
พังเลย อ่า
สวัสดีค่ะแหมนึกว่าจะถ่ายแต่น้องวิวจนลืมน้องปุ๊กไปแล้วเนี่ย
นี่น้อยใจ
อะแล้วตอนนี้นะปุ๊กก็อยู่กับกองเชียร์ของ นี่คนกองเชียร์กันมาดังกระหึ่มมากเลยต้องมาพูดคุยกับเขาสักหน่อยขอตัวแทนขอตัวแทนเชียร์เบอร์อะไรคะ
เบอร์11ค่ะ
เบอร์ชื่อ
ชื่อเพชรค่ะ
ทำไมถึงต้องเชียร์เพชรเป็นพิเศษ
เพราะว่ารักเขาค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วเขารู้ไหมว่าเรารักเขา
โอ้ย
ไม่รู้ค่ะ
บอกได้ไหมต้องสารภาพได้ไหมสารภาพ
หนูรักพี่เพชรนะคะ
โอ้
โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
ว้าว
โอ
mini heart หน่อย
้
กำลังใจพี่เพชรต้องมาแล้วแหละสุดท้ายเดี๋ยวขอโค้ชเชียร์ให้กับทีมสักหนึ่งกลุ่มนะคะ
ครับ
3 2 1
โอ้แอปปุ๊บนี่เขาก็ กลมกลืนกับเด็กๆได้นะ
ใช่ฮะ
นักเรียนนะ
วันนี้ก็มาเยอะทีเดียวนะครับน้องๆจากเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครไปมีนักบอลหญิงด้วยนะ
ครับ ใช่
ผมละงงมากตั้งแต่เมื่อวานนี้
นี่บรรยากาศครับจากที่กลางร่มอยู่ครับมองกล้องล่างหน่อยโบกมือให้กล้องหน่อยครับ
นี่
น้องที่กลางร่มนะฮะนี่แหละฮะ
น่าจะเชียร์ท่าข้ามป่ะ
มากับคุณแม่
คุณแม่
คุณแม่
เชียร์ทีมไหนคุณแม่
คุณแม่
เชียร์ทีมไหนคุณแม่
นั่นแหละฮะคุณที่
คุณแม่ คุณแม่ฝากถามน้องหน่อยว่าน้องเชียร์ทีมไหนครับผม
อะไรนะฮะ
อะไรนะท่าข้าม
ท่าข้ามโอ้โห
มากันเยอะทีเดียวครับ
ครับ
บรรยากาศแบบนี้ครับมากัน